เงินบ่หาหาแต่ตีนกับพี่น้องคะ <laughs> มื้อนี้กินตีนพี่น้องคะกับข้าวปุ้นน้ำยาปลาเลยว่าเฮาต้องเน้นกับเพราะว่าสูตรนี้มะม่วงงดแป้งแต่ก็กินได้บอกกินได้อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยพยายามสิบ่กินได้อจ้ะเด้อนี่ Sit Up Control ค่ะพี่น้องคะเพื่อล็อกหุ่นนะคะบล็อกความปังนะคะนี่กินก่อนข้าวนะคะ หรือว่ามื้อที่มีแป้งน้ำตาลหมูกระทะอันสิ15-20 นาทีนะจ๊ะ control นะจ๊ะบล็อกแป้งและน้ำตาลนะจ๊ะนี่พี่น้องแล้วก็อีกกล่องหนึงมาม่อกินตอนเช้าค่ะเบิ่มนางแป๊บเดียวเหงื่อออกแล้ว เพราะว่าอันนี้สิกระตุ้นระบบเผาผลาญค่ะพี่น้องคะตัวนี้กล่องละ 390 อันนี้ 390 นะคะ ใครอยากแค่บล็อกแค่ burn ซื้อแยกได้นะจ๊ะ แล้วเวย์โปรตีนค่ะ เวย์โปรตีนนะคะ จาก 950 เหลือ 590 นะจ๊ะ ทุกอย่างนะคะนำเข้าจากอเมริกานะคะ ตอนนี้มะม่วงเขาคอส เป็นเต็มข้อค่ะพี่น้องคะ เซตนี้จาก 2,250 บาท เหลือ 1,200 บาทส่งฟรีจ้ะ 1,200 บาทส่งฟรีจ้ะ หลังชำระเงินเสร็จนะคะ เราก็จะมีการสอนวิธีการกินวิธีการเข้าคอร์สและมีเทรนเนอร์เป็นโปรเทรนเนอร์คอยแนะนำการออกกำลังกาย การกินข้าวการนู่นการนั่นการนี่มีบริการล้างการขายค่ะพี่น้องเขาบ่แม่นขายซาขายไส้เราชิมด้วยนี่บ่โยโย่แน่นอนบ่ว่าบ่มีสารเคมีพี่น้องคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งถ้าแม่นตดกินสารเคมีเนาะพี่น้องคะสารไซบูตามีนข่อยบ่ขายดอกหลายโตเพราะว่า1,200นี่ขายกระปุกเดียวเลยเป็นแบบแคปซูลแล้วก็ใส่สารเคมีให้เจ้ากิน แต่อันนี้บ่แม่นมันเป็นเม็ดแท็บเล็ต นี่ลดแล้วนะคะ7กิโลกรัมนะคะ นี่ไม่ได้ขมแมวนะคะนี่ ยังมีทองหน่อยนิดนึงพอสิเป็นเม่นนะคะช่วงนี้เนาะ อันนะโอ้ยยามึงเดือดจริตอันเด้อเฮ้ยเฮ้ยจะไปเสียเอ้ย แดกสแต็กเนาะ บอดูเนาะขายแต่เจ้าของ โอ้โห ตังหูลนลนแล้วตังหู โอ้ย ผมยาวสิกินแสบบ่บ่ค่ะพี่น้องค่ะเอาบอกก่อนยามึงพิจารณาน้ำฮ้อนพี่น้องคะปาดอุดรฮ้อนฮ้อนเดือนหน้ามอม่อใหญ่กับกทมแล้ว จริงๆต้องกินก่อนอาหารนะคะ15-20 นาที ลูกค้ารีวิวเยอะแหงสามารถขอรีวิวได้ด้วยค่ะพี่น้องคะและที่สำคัญ 100%ไม่ใจสั่นนอนหลับปกติจ้าบ่ว่าบ่มี side effect แต่ก็จะมีบุญลงก็แบบว่า อันกินไป พื้นขึ้นแขนจ้ะ มอสิบอกว่ามันบ่เกี่ยวด้วยจ้ะบ่เกี่ยวกับผิวหนังบางคนก็ว่ากินแล้วปวดต้นคอค่ะ <laughs> มันบ่เกี่ยวกับพี่น้องค่ะ ไอ้บ่เกี่ยวกับเอ็นข้อเจ้า โอ้ย มันเกี่ยวกับ เนี่ย ไขมันกล้ามเนื้อ burn ชับฟิสฟิสฟิสสีเลยพี่น้องค่ะมอมอกินมาสิ20มื้อแล้ว20 วันลง7โล เกือบ20 วันนะบ้านในฮอต กินปกติ ตอนเช้ากินเวย์ ตอนแรกกินเวย์ ตอนเที่ยงกินยังก็ได้นี่อาหารเที่ยงมาก แมง เสียงแมงวันกันสิ้นกูคักคัก มีความสุขกับพี่น้องครับลดน้ำหนักและมวลไขมันแบบมีความสุข บ่ต้องไปลดอดอดอยากอยาก บ่มีความสุขเฮาต้องเฮ็ดให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันเฮา ตัวกรองสีน้ำเงินตัว contour ค่ะ ช่วยลดความอยากของอาหารด้วย นอนหลับสบายปกติ บ่มี side effect เพราะมาจากธรรมชาติเนี่ย วิตามินเต็ม max จ้ะ บำรุงเต็ม max จ้ะ นอกจากหุ่นแล้วผู้ใดที่เป็นเบาหวานความดันสูง คอเลสเตอรอลได้เส้นเลือดนั่นสิ กินบำรุงเจ้าของได้ว่าเหงื่อแตกซะพี่น้อง ร่างกาย burn ดีเกินไป คนจอยเสือก ถ้ามันบอดีมีสารเคมี เจ้ากินเจ้าเสียออกกำลังกายบ่ได้แต่ว่านี่ ออกกำลังกายได้ค่ะมีโปรเทนเนอร์คอยแนะนำผู้นะนู้ยผู้ใดกล้าเฮ็ดจังซี่เนี่ย บอกเลย ขายออกกำลังกองละบาท0 บาท จ้างโปรเทนเนอร์มาพร้อมได้พี่น้องค่ะแต่ว่าจะคนเพื่อดูแลซุ่มเจ้านี่ล่ะซุ่มเจ้าจังสีได้แบบว่า จ่อยไปนำกันหุ่นดีไปนำกันพี่น้องคะคือตอนที่มาโมออกกำลังกายเองมันบอกสิสรรหาวิธีนำผู้นั้นนำผู้นี้ประมาณ80วิธีค่ะพี่น้องคะแต่อันนี้เขาเอาวิธีที่ดีที่สุดมาไว้ใน เซตนี้ 1,200 บาทแถมฟรีคอร์ส 3,500 บาท โดยโปรเทรนเนอร์เจ้าบ่ต้องไปจ้างเพิ่มบ่ต้องไปจ่ายเพิ่มแนะนำวัว งานมึง มื้อเช้า พาทีมงานไปซื้อแอลกอฮอล์ โอ๊ย ข่อยแล่นบ่ทันซุมเจ้า บอกเลย เหล้าเบียร์ตอนนี้ มีค่ากว่าเงินหมื่น โอ้ย เดี๋ยวสิเจาะเป็นถังบาดาลให้ซุมเจ้ามาปั๊มเอาอยู่บ้านเด้เนาะ ดีบ่จ้ะ มีแต่เครื่องกรองเหล้าให้กลายเป็นน้ำเปล่ากูถามเนี่ยมีเครื่องกรองน้ำเปล่าให้กลายเป็นเหล้าวะ ไปเอามาให้ซุมเจ้าเร็วๆพวด ขนของแบบเร็ว แต่ก็บ่ได้ว่าได้ลูกน้องกูก็เร็วคือกันโอ้ยจุบจับจุบจับไอ้อีกไปไปไป มึงข้ามไปไหนนั่น มึงไปไหน มึงข้ามไปไหน มันบ้าเลยบ้า นอนเล่นเกมด้วย แบบเพิ่นบด เล่นแต่เอาพี่บางหัน เบิดมือเบิดเว้น พี่น้อง ช่วงนี้ หิวกระหาย บ่มีเงินกินข้าวบ่ยันบ่มีเงินกินเหล้านี่หายนะแห้งบอกเลยณจุดนี้ อยาก พ่อใหญ่ประยุทธ์เราคือบ่แจกอันนี้นะ เครื่องกรองแอลกอฮอล์เนาะ ประชาชนสิบ่ได้ออกไปข้างนอกนโยบาย แจกเหล้าเรือละลังเท่านั้นนะ รับรองเคอร์ฟิวเนี่ย บอกไปใช้แน่นอน กูสิมาพอมูกูสัญญากูสิวิดีโอคอลเอา เนาะ อยากกินของแซ่บช่วงปีโควิดบ่จำเป็นต้องกินแล้วนอนแล้วอ้วน ที่เห็นหน้าบวมเป็นหยังนะคะยามึงบ่ทอกหมด คลินิกปิดจ้าช่วงนี้ ซื้อมาฉีดเองก็ได้ ย่าน ฉีดลงเข็มเอง ย่านฉีดข้างระบบทอกแลนไปใส่เลือดไปตึงหีจังซี่บ่ไหว หีตึง สิบ่รู้สึกหยัง บ่ดีค่ะ มันเป็น จุดศูนย์กลาง ของการใช้ชีวิต สำคัญแฮงตัวนี้ อุ้ยแซ่บแท้ แม่งกับกูเหี้ยจ้ะ มองยังไงดีเขาเปรียบเป็นอย่างที่กูกินข้าวแซ่บ บ่ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงาน เฮ็ดหยังยังช้าๆ เงินในบัญชีกูหายไปอย่างช้าๆขึ้น โอ๊ย ช่วงนี้ละบ้านใดน่ะ ผัวกับเมียบ่มีเวลาอยู่นำกัน ช่วงเคอร์ฟิวนี่แหละให้เจ้าใส่กันซะ ใส่กันดุๆ เช้าเที่ยงแลงเพื่อเติมความรักความหวาน เจ้าจังสิรักกันแบบอมตะ บอกผัวบ่มีเวลาไปหาเมียหน่อยหรอก ติดเคอร์ฟิว เจ้าต้องร่ายมนต์ โสเภณีลงร่างเจ้าเป็นร่างทรง เพื่อที่จะมัดใจผัว ถ้ายังไป มัดบ่ได้ ปืนยิงโลด ยิงเจ้าของยามึง <laughs> ปืนสิดน้ำ <laughs> วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เผื่อได้เนี่ยมึงเป็นเพราะเคอร์ฟิวได้เนี่ยกูว่าเนี่ย เคอร์ฟิวทำผิดกูเนี่ยนะ บอกต่อ ย้อยบ่อย เจ้าก็จะเนาะลืม น้อง โปรโมชั่น สำหรับ นี่ เคอร์ฟิว เซ็ตราคาพิเศษ 50,000 มิลลิกรัมนะคะซื้อ1แถม1 750 บาทซื้อ1แถม1 750 บาทโอนลด200มันเนาะ เหลือ550บอกเกี่ยวกับตัวลดน้ำหนักและมวลไขมันนะ ตัวลดมวลไขมัน ถ้าโอนจะส่งฟรีปลายทางนี่ค่ะเก็บ100แต่คนละส่วน แล้วจะแบบเนาะอ่ะ กินตัวเบิร์นมันจะสิได้ไปเบิร์นไขมัน เพื่อนว่า เพื่อนคน กินแล้วค่ะวันหนึ่งโยโย่ค่ะ <laughs> เอ้ย ทำไมเจ้ากินสารเคมีการโยโย่นี่เจ้าจะต้องหยุดกินประมาณ2 อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นกินไปมือหนึ่งโยโย่ค่ะ <laughs> โยโย่ได้จังไดก่อนบ่มีสารเคมีใจเย็น อย่าคิดมากเลยนะคะเชื่อใจม่อม่อม่อกับยานบาป บอกกล้าเฮ็ดเนี่ยไปทั่วไปทีบมาให้ซุ่มเจ้ากินดอก เพราะว่าหัวซุมื้อเนี่ย เฮากินแบบของปลอมหลายเฮากิน สารเคมีหลายเฮาบ่รู้เฮาบ่มีความรู้บ่มอก็บ่มีอ่ะ บ่มอก็เลยศึกษา เลยกลายเป็นอาหารเสริมสายขาวค่ะพี่น้องค่ะเฮาจะบ่ใส่สารเคมีเด็ดขาด เพื่อจะสบายใจเนาะ เจ้ากินแล้วจะเป็นโรคสิเว้ย ข่อยบ่สบายใจเยอะเนาะ เสียชื่อบ่เฮ็ดหรอก เฮ็ดแนวมันถือคุณธรรมนี่ล่ะ อีแม่เอ้ยแซ่บ ขนาดกินไร กินผัวเท่าเก่าอันนะ อันเดอร์จะ ไปก็ด้วยจ้าวันหยุดไรมอนไปไรมอนใส่ผัวกัน